หิวแล้วครับผม มาให้อาหารหมูยามแลงครับ หมูเพิ่งหย่านมไปได้ 7 มื้อแล้วครับ เดี๋ยวเทอาหารให้กินนะครับ ตัวนี้ก็แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ทดแทน ได้ 4 เดือนครึ่งครับ น้ำหนักก็สิประมาณ น่าจะเกือบ 100 ครับ เกือบ 100 ละ นี่มาเบิ่งตัวนี้ครับ มาเบิ่งตัวนี้ แม่พันธุ์นี่ก็เพิ่งหย่านมได้ 7 มื้อแล้วครับเนาะ ลูกมันก็เมื่อกี้นี่นะครับเนาะ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะให้เบิ่งกัน เดี๋ยวเบิ่งจิ้มมันนะครับ อาการนะครับ มีอาการเป็นสัดแล้วครับ จิ้มบวมแดงแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้นะกดเบิ่งมื้อเช้านี่ก็ยังบ่ทันอันนิ่งครับ นี่ครับ ก็ตอนแรกอาจจะเบิ่งอาการอีกจักหน่อยนะครับ น้ำเชื้อดูล็อกมาผสมอีกคือเก่าครับ น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ดูล็อก อันนี้คือลูกหมูตัวเมื่อกี้นี่นะครับ กินเก่งครับ อาหารเบอร์ 1 อาหารเรี่ยร่างกับเมื่อสอบหนึ่งแล้ว อาหารเบอร์ 1เหลือส่ำนี้ครับ เหลือประมาณสัก 5-6 โลนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งติดตามลูกหมูนะครับ ที่หย่านมนะครับเนาะ อันนี้หย่านมได้ 7 มื้อแล้วครับ เดี๋ยวอีก 10 มื้อครับ จะฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับ พิษสุนัขบ้าเทียมเนาะ กะลงธาตุเหล็กไป 2 ซีซีนะครับ แล้วก็ลงไอฮิวาไป 2 ซีซีนะครับ ช่วง 26 วันเนาะ ช่วงหย่านมมื้อแรก ผมก็ลงไป 2 ซีซี วันนี้อีกประมาณ 10 มื้อนะครับ เดี๋ยวผมก็สิลงพิษสุนัขบ้าเทียมนะครับเนาะ เป็น 3 เข็มเนาะ เป็น 3 เข็ม ก็น่าจะเพียงพอนะครับ สำหรับลูกหมูนะครับ แต่ว่าอยากให้ดีก็ลงพวกคาโตซานนะครับ คาโตซานอีกสักเข็มหนึ่งนะครับ แต่ว่าคาโตซานนี่ ลงกับตัวน้อยก็ได้ครับเนี่ยคือจังตัวนี้นะครับเนาะ ตัวน้อยๆจริงๆเนาะ ตัวใหญ่ครับพวกนี้มันก็บ่ต้องลงก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ ถ้ามันใหญ่ หลายมันก็ฉีดยากแล้วครับ <coughs> รุ่นนี้ก็ฉีดประมาณ 7-8 โลครับเกือบ10 โลแล้วมั้งครับ เดี๋ยว มือลงวัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับเดี๋ยวผมสิ มาสั่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะว่าสิได้จักโลนะครับเนาะ40 มื้อสิได้จักโลนะครับสำหรับหมูบ้านๆหมูที่แบบว่า เลี้ยงแบบคอกบ้านๆนะครับ คอกปูนธรรมดานะครับเนาะ ครับก็ สิได้ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ครับช่องนี้ก็เป็นช่องเกี่ยวกับ หมูนะครับช่องเกี่ยวกับหมูเลยนะครับ ตะกี้ก็ทำเกี่ยวกับอาหารแต่ว่าที่นี่มาได้มาอยู่บ้านแล้วก็เลย มาเฮ็ดเกี่ยวกับหมูนะครับเฮ็ด เกี่ยวกับการ เลี้ยงหมูนะครับเพราะว่า ตะกี้ก็อยู่กรุงเทพนะครับ ตะกี้อยู่กรุงเทพ พอดีช่วงสถานการณ์โควิดเนาะก็เลย มาอยู่บ้านที่นี่ครับ พากันเลี้ยงหมูกันนะครับ ก็ฝากช่องนี้ไว้นะครับฟาร์มหมูนายหมีเนาะฟาร์มหมูนายหมี ฝากติดตามกันเด้อครับเด้อ